นี่นะครับชนแล้วหนีครับชนแล้วหนีครับชนแล้วหนี ชนแล้วหนีครับชนแล้วหนีครับชนแล้วหนี เฮียได้ใจแล้วครับชนเขาแล้วก็หนีครับ ไอ้สัตว์ไม่ยอมจอดไอ้เฮีย พี่ ช่วยตามมันหน่อย ชนแล้วหนีพี่ชนแล้วหนี ชนแล้วหนีจับมันจับมัน จับมันเฮ้ย ชนแล้วหนีชนแล้วหนี มันชนแล้วหนี ไอ้เหี้ย เฮ้ยชนแล้วหนีเว้ย เฮ้ย หยุด หยุด จับมัน หยุด จับมันจับมัน จับมันจับมัน เฮ้ยมึงชนแล้วหนีไอ้สัตว์
ชนแล้วหนี
มึงขับไงวะ มันชนเขาลากมาจากเนี่ยพี่เละเลย
ตั้งแต่เขาตาโลแล้ว
ไอ้สัตว์เอ้ย
ซอยเนิน
ไม่จอดวะ แม่งไม่รู้เขาเป็นยังไงบ้างพี่มันชนเขาเละเลยมันลากมาตั้งแต่
เขามาอยู่เนี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
เนี่ยเหี้ยไอ้ขับรถเก๋งเนี่ยไม่ต้องไปซื้อมัน
มึงไม่จอดวะ มึงชนเขามึงไม่จอดวะ
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นเดี๋ยว
มึงโอ้โหมันลากรถเข้ามาตั้งแต่เนี่ย โอ้โหไอ้สัตว์
ตามมาจากนั้นนะ
มาตั้งแต่ซอยเนินเลย ตั้งแต่ซอยเนินตั้งแต่ซอยเนินเลย
โอเควัยรุ่นเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมขึ้นไปเรียกที่ป้อมตำรวจลงมา
เรียกตำรวจมาเลยพี่
เย็นก่อนนะ
ลงดิลงดิลงดิลง
ล็อก
ไม่รู้คนที่โดนชนเขาเป็นไรมั่งอ่ะ
พี่ลงดิเดี๋ยวมันหนีอ่ะ
โอ้โหไอ้สัตว์พอพี่ไม่ต้องทำให้ตำรวจจัดการมัน มันเมาอยู่มันเมาอยู่ โอ้โหลากเข้ามาไกลเลยอ่ะ เขาไม่ตายก็ดีเลยฮะ ไม่ต้องทำอะไรมันไม่ต้องทำอะไร